สวัสดีค่ะทุกคนชื่อดาวนะคะ อ่าตอนนี้นะคะก็มาอยู่ที่บ้านนอกนะคะ มาอยู่ที่บ้านแม่นะคะ ก็ยังทำแอป Shopgenic เหมือนเดิมนะคะอา อยากจะบอกว่าคือตัดสินใจ อยากขอบคุณ Shopgenic นะคะที่เราตัดสินใจที่เลือกจะทำ Shopgenic เพราะว่าเราอยู่ไหนเราก็สามารถทำได้นะคะ ทุกตอนนี้คือดาวอยู่ที่ บ้านแม่ ดาวก็สามารถทำ Shopgenic รายได้ก็เกิดขึ้นตลอดนะคะ Shopgenic นะคะเป็นแอปพลิเคชันที่ สามารถช้อปปิ้งแล้วได้เงินคืนนะคะ แค่คุณดาวน์โหลดแอป สมัครแอปฟรีนะคะใน App Store หรือว่า Play Store ก็ได้นะคะ แล้วมีการช้อปปิ้งผ่านแอปต่างๆที่เข้าร่วม ตอนนี้แอปที่เข้าร่วมนะคะประมาณ ยี่สิบห้า แอปแล้วนะคะ อย่างล่าสุดที่มาก็คือ อ่า LINE MAN เนาะเป็นการสั่งอาหารผ่าน LINE MAN อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าคุณมีการสั่งแล้วคลิกผ่าน Shopgenic ก่อน คุณก็จะได้เงินคืนกลับเข้ามาด้วยนะคะ Shopee Lazada เหมือนที่ดาวเคยเสนอไป ตรงนี้ก็ได้เงินคืนด้วยนะคะ แต่ว่า point หลักของ Shopgenic คือนะคะ ทุกคนต้องมีลิงก์นะคะ ลิงก์แล้วแชร์แนะนำให้คนอื่นมาดาวน์โหลดนะคะ เราก็จะมีรายได้เกิดขึ้นเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งช่องทางของรายได้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด เท่าที่ดาวลองดูหนึ่ง ถ้าเรามีลิงก์แนะนำให้คนอื่นดาวคนอื่นดาวน์โหลด แล้ว มีการทำธุรกิจเหมือนเรานะคะ อัปเกรดนะคะ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นจากการอัปเกรดของเพื่อนๆนะคะ นี่คือรายได้ช่องทางที่หนึ่ง รายได้ช่องทางที่สองก็คือเกิดจากนะคะการแนะนำเราจะมีรายได้จากการแนะนำแต่ละคนนะคะ ก็คือจะมีรายได้เข้ามานะคะ ช่องทางที่สามนะคะ รายได้จากการช้อปปิ้งของเพื่อนๆ สมมุติดาวแนะนำนาย เอ นาย เอ เกิดไปซื้อของใน Shopee Lazada นะคะนาย เอ ได้ค่าคอมจากการช้อปปิ้ง Shopee Lazada ดาวเป็นผู้แนะนำดาวก็จะได้จากการช้อปปิ้งของนาย เอ ด้วยนะคะ ซึ่งข้อนี้ดีมากๆนะคะ เราแนะนำแค่ครั้งเดียวนะคะ แต่เขา ช้อปปิ้งทุกครั้งเราจะได้กับเขาด้วยนะคะ อันนี้ประโยชน์นะคะ แล้วก็ มีอะไรอีกนะคะ อ๋อโอเค คือสรุปแล้วดาวจะบอกว่า Shopgenic เหมือนการทำ Affiliate นะคะ ครั้งหนึ่งที่มีการอัปเกรดแค่ครั้งเดียว แต่ว่าเราอยู่ไหนเราก็สามารถทำได้ อย่างดาวยกตัวอย่างนะคะ ตอนนี้ตอนเช้าเนาะ เอ่ออยู่บ้านนะคะ ดาวก็สามารถอัดวิดีโอได้นะคะ แล้วก็กลางวันดาวก็ไปเลี้ยงวัวนี่ค่ะ นี่คือหลักฐาน <laughs> ตอนกลางวันก็จะไปเลี้ยงวัวนะคะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าดาวแนะนำคนเขามีการใช้นะคะ ค่าคอมมิชชั่นก็จะขึ้นที่ดาวด้วยนะคะ ใครสนใจทักแชทมาค่ะ